สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่เดิมนะคะ บ้านร่มเย็นตำบลทับทันนะคะอำเภอสังขะ ก็ยังคงอยู่กับงานปากบ่อนะคะ รถเยอะมากค่ะ นี่รอคิวเทนะคะ นู่น นานแล้วอะยังไม่ได้เทสักเที่ยว <laughs> ไม่ค่อยได้เที่ยวนะคะอยู่นี่เพราะว่ารถดัมก็คือเยอะนะคะ จอดรอเทกันแบบเหมือนมดอะต่อคิว ไม่รู้ทีมไหนเป็นทีมไหนอะไป อีสานใต้ส่งเข้าประกวด เสิร์ฟถึงที่ ทางก็ค่อนข้างหนืดนะคะ เข้าได้รอบละคันนะคะ ตอนนี้มุกก็วิ่งกับทีมงานชายสามนะคะ เนื่องจากว่าทีมงานอย่าลืมดี เสร็จแล้วหนึ่งล็อกนะคะ ก็พากันจอด น่าจะรอดูว่าจะได้ขุดอีกล็อกหรือเปล่าหรือยังไงยังไม่ได้คุยกันนะคะ มุกก็เลยเอามาวิ่งกับอีกหนึ่งทีมงานนะคะ ก็เลือกเอา อยากวิ่งกับทีมไหนก็ขอเขาวิ่งเอา <laughs> โอ้ยรถพี่แม็กกำลังจะลาก มุกนอนนี่นะคะ มุกมาเมื่อวานมาถึงนี่9 โมงนะคะ ก็จากบ้านมุก ถ้าเกิดว่าไปกลับ100 โลนะคะ มุกก็เลยนอนนี่ เมื่อคืนมุกก็นอนนี่นะคะ อาบน้ำที่วัดนะคะ ทุกคน ชินละไม่ลำบากหรอกค่ะ ก็อยู่จนชินแล้วอะชีวิตเราเลือกไม่ได้นะคะ เอาจมล้อหน้า <laughs> เอ้ยบังฝุ่นขาดบังฝุ่นหน้าขาดเอามัวแต่ถ่ายเขาลืม <laughs> ไม่มีใครถ่ายให้มุกเลย โอ้ยตาย ขับด้วยถ่ายด้วยทางค่อนข้างจะหนืดนะคะอ่ะสู้เขาได้ไหมเนี่ยลำบากตรงที่ต้องขับด้วยถ่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงท่อเดี๋ยวขอถอยก่อนอะไรของพี่เลิฟน่าจะแสบหูอ่ะ อ่ะ เสิร์ฟถึงที่ วู้ แสบหู พี่เลิฟถึงกับมองหน้าดูทาง อย่างหนืดนะคะ ลั่นอะ ถ้าอยู่ในรถไม่ค่อยได้ยินเสียงท่อนะคะ เพราะว่าปลายท่อมันดังออกด้านหลัง นี่แหละคนทำงานนะคะ จะถ่ายคลิปทั้งทีก็ลำบากตัวเองนี่แหละ ดินติดดำแล้วมั้งเนี่ย ตาเอ เอามองหน้า มองหน้าอีก อะไรกันนี่ นี่รอคิว เฮ้ย ทางสุดยอด โอ้ย โอ้ย แล้วมุกจะไปทางไหน กลัวจมเหมือนกันนะ รถยิ่งแต่หนักหัวอยู่ ทางขี้เหร่มากอะ พากันขี่อ้อมไปนู่นไปนี่ ดูดิ รถเยอะมากอะ เหมือนมดน่ะ ไปไป เสียวจม <laughs> เชิบ โอ้ ไม่รู้ว่าจะได้ย้ายที่เท อ๋อ นู่นนู่น ไปดูงานอยู่นู่น ตรงสิบล้อนะคะ ว่าจะย้ายที่เท เพราะว่าตรงนี้จอดรอนานมาก ก็หลายคนนะคะ ถามมาว่า มุกเป็นผู้หญิง เวลามุกมาทำงานต่างถิ่นอย่างเงี้ย อาบน้ำที่ไหน เข้าห้องน้ำที่ไหน ไม่ยากค่ะทุกคน โอ้ แต่ละ โอ้ย ทาง <laughs> หัวจะปวด ก็คือแต่ละที่แต่ละหมู่บ้านมันก็ต้องมีวัดนะคะ ก็วัดแหละ ไม่วัดก็โรงเรียนนะคะ ไม่ยาก ทำหน้าจริงจัง ไปทางไหน <laughs> เอาแหละ อย่าจมนะ อายเขา โอ้ย ทาง โอ้ย มาค่ะ ถอยกันต่อ จะรอดหรือจะร่วง เบิร์ด เอาไหม ไม่ยอม <laughs> โอ้ หมดแล้ว <laughs> บอกว่า มา เอาจมข้างๆกัน นี่แหละ ได้แค่นี้แหละ <laughs> อันนี้จมนะคะ ไม่กล้ายกดั้มเพราะว่าแบกด้วยเอียงหนักมากนะคะ กลัวตีลังกา ดูหน้างาน ถามว่าคุ้มไหม ไม่ต้องพูด <laughs> เออ เหนื่อยจัง โอ้ ทางนี่สุดยอด รถไฟจม <laughs> รถแต่ง รถแต่ง ทางขี้เหร่อะ โอ้ย โอ้ย ตีลังกาละ โอ้ย เหนื่อยจริงๆ สงสารรถ ช้ำหมดแล้ว จะมาทางไหน ไปทางไหน จะได้หลบให้ เอ๊ะ ยังไง อ๋อ หลบรถไถอยู่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทำงานเหมือนเดิม คุ้มไหม ไม่รู้ อาศัยว่ามาถ่ายคลิปด้วยนะคะ ก็หาเงินหลายๆทางนะคะ อาจจะได้น้อย แต่ได้นะ <laughs> ไม่เกี่ยงงาน ไม่ยากจน สู้เขา อ้าว แล้วจะแซงเหรอ อ้าว ขี่รถแซงเฉยเลย รอรถไถดัน อ้าว คุณไปผมก็ไป อ้าว อุตส่าห์ให้เกียรติรถไถกับรถหนักมาก่อน คันนี้แซงนะ ตามเขา ไส้ไหลมารวมกันหมดแล้วเนี่ย ทาง สุดยอดทาง เหนื่อย ดินติดดั้มอีก จอดแซะดินอีก ใครมา กันชนเกรดดินหมดแล้วอะไม่ต้องสืบเบี้ยวไหม เบี้ยวแน่นอน <laughs> คันอื่นก็จะว่าเป็นอะไร พูดคนเดียว หัวเราะอยู่คนเดียว โอ้ทาง โอ้ย โอ้ย เหนื่อยเลย จะหยุดก็หยุดไม่ได้ โอ้ยเนาะ เหนื่อย ค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ฝนก็จะตกละ ลินลินอยู่ทั้งวันนะคะ เอ้ยเนาะเจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วกันนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มุกด้วยนะคะ ติดตามจนกว่ามุกจะหมดหนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้เหนื่อยมาก บ๊ายบายค่ะ